คำเตือนนะผมคลิปนี้มีการ spoil ตอนที่108นะครับผมแต่ว่าก็มันก็มีแบบตอนต่อไปมาตั้งนานละเหมือนกันนะฮะก็ไม่ได้ spoil อะไรมากมายหรอกนะฮะ และคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสรุปย่ออะไรแต่ประการใดในตอนที่108นะครับ นะครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นไปตามคาดนะผมสำหรับโปเกม่อนเจอร์นี่ตอนที่108นะครับผมตอนนี้มีชื่อว่าลูคาริโอและเกโคกะคลื่นพลังแห่งโชคชะตานะฮะในที่สุดก็เกโคกะก็มาโผล่ในซีรีส์สักทีหนึ่งนะครับผมจากที่โผล่ในเพลงเปิดนะครับผมโผล่มาในเพลงเปิดแบบตั้งแต่ตอนที่100เป็นต้นมา มันโผล่มาเพลงเปิดอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ยาวไซไหนได้นะฮะ โผล่มาตอนเดียวแล้วก็จากกันนะฮะ เพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่ออะไรกันครับเนี่ย ดูครับผมนะตอนที่แล้วนะครับผมตอนที่105เนาะ ไอเซเลน่านะครับผมโผล่มาแค่ตอนเดียวแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยจะเป็นไปไองานประกวดให้ได้แบบเป็นแชมป์นะฮะ แล้วชีก็จะเป็นโปเกมอน master ที่เก่งที่สุดนะฮะแต่ละคนก็แยกกันมีความฝันก็ไม่ได้เจอกันเลยมาแค่ตอนเดียวนะฮะ ตอนนี้เกโคกะก็มาแค่ตอนเดียวสอนลูคาริโอให้หน่อยนะฮะเรียบร้อย จบงานนะฮะโห คือในเรื่องตอนนี้มันเกิดขึ้นว่าไอ เคโรมัสึของโกเนี่ยมันพัฒนาร่างนะครับผมนะฮะเป็นเกโคกาชิระเนาะซาโตชิมันเลยคิดได้ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฉันเคยแพ้อารันมาก่อนนะ การจะเป็นแชมป์แต่ละทีดิฉันต้องแพ้อารันก่อนก็เลยไปที่คาร์ลอสนะผมนะตามหาเกโคกะให้มาสอนคลื่นพลังให้กับลูคาริโอนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าคืนที่กำลังหาเนี่ย รากไม้ก็โผล่ขึ้นมานะครับผมลูคาริโอก็หาโดดันใส่ตู้มนะครับผมไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมนะเกโคกะก็เลยเข้ามาช่วยนะครับผมนะฟันจ้วๆนะเขามี skill ตัดไม้อ่ะนะฮะ ก็แยกร่างฟันเลยครับผมนะฮะเอาดาวกระจายปลาไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ปล่อยดาวกระจายน้ำนะครับผม นะฮะเข้าไปแทงไอ้รากไม้นะครับผมรากไม้ก็ระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คันนะครับประมาณนี้ฮะตอนนี้ เสร็จแล้วครับผมนะฮะเกโคกะก็มาสอนพลังให้กับลูคาริโอนะครับ ก็สู้กันไม่ได้ครับผมเกโคกะมันเก่งเกินไปนะครับผม ก็ช่วยไม่ได้ดิพี่แกก็เอ้ยผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับไอ้เจ้าตัว เกโคกะผมไม่ได้ใช้ร่าง ไอ้เกโคกะชาโตชิแล้วอ่ะ มันใช้ร่างของไอ้ร่างปกตินะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเห็นนะฮะเกโคกะจากประกันไปเนี่ยเกโคกะเป็นร่างไอ้ชาโตชินะ ฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีรากไม้โผล่มาอีกรอบนึงนะครับผมก็พัฒนาร่างเมกาสู้เลยครับ ลูคาริโอครับผมนะฮะก็เบ่งพลังนะฮะผมเปิดบอลเกงกิลูกบักเอกเลยนะครับผม นะฮะก็ยิงไปพร้อมกับไอ้คลื่นน้ำของเกโคกะนะฮะผมแล้วก็บอกว่าจอมันบู เกิดมาชาติหน้านะก็เป็นคนดีซะนะนะฮะเรียบร้อยผมลากไม้นี่โอ้โหความรู้สึกเหมือนจอมันบูเลยครับโดนบอลเกงกินะฮะผมตูมนะไม่ตายนี่เลี้ยงไม่โตครับผมนะก็ระเบิดไปนะครับผม เสร็จแล้วก็เอาชนะ ลากไม้ได้กันมาเพื่ออะไรกันครับเนี่ยไปตีไปรวมกันตีต้นไม้เนี่ย นะฮะเกี่ยวกับฟันฉับเดียวก็จบแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็ล่ำลากันหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะชัวหายไปเรียบร้อย จบนะฮะผมเป็นตอนที่ ต้องบอกว่านี่มันบอลเกงกิชัดๆและแบบถ้าเอามาแค่นี้เนี่ยจะเอามาใส่ใน OP ทำไมครับ เหมือนที่น้องๆเคยคอมเมนต์ผมไว้ครับผมพี่ครับมันมาแค่ไม่ให้ อะไรนะแฟนคลับไม่ไปเผาบ้านเขาแค่นั้นเองนะ คิดยังไงครับผมสำหรับโปเกม่อนเจอร์นี่ตอนนี้ครับ ก็แบบเอาแค่มาแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับผมนะฮะก็ไม่ได้เอามาเข้าแข่งแต่ประการใดนะฮะ ก็แค่มาสอนลูคาริโอแค่นั้นเองนะฮะตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตอนที่ จะได้ไปสู้กับ Master 8นะครับผมก็คือคิบานะผมลำดับที่8นะฮะแล้วก็เขาก็ประกาศตอนที่109มาแล้วผมชื่อว่าVS คิบานะศึกก้าวสู่ Master 8นะครับผมเป็นตอนที่109นะครับผมส่วนสำหรับตอนที่110นั่นแหละชื่อว่า Battle Royale แห่งการทรยศ นะไม่รู้เป็นเพราะยังไงยังไงก็ตามนะฮะแต่ที่แน่คือตอนนี้ผมค่อนข้างเสียใจที่เกโคกะไม่ได้เข้าในทีมนั่นเองครับผมว่าแล้วทีมมันเต็มนะฮะ จบแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็น่าจะทีมเดิมแล้วครับเอาละครับผมนะฮะสำหรับตอนนี้ใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมหายป่วยโควิดแล้วผมจะมาตอบแล้วกันฮะวันนี้ผมไปก่อนละสวัสดีครับผม